อนุโมทนาสาธุ วันนี้วันพระนะโยม ใครจะแยกย้ายกันไปทำบุญแบบไหน ก็ทำตามอัธยาศัย ทำตามที่สะดวกนะโยม บุญใหญ่อาจไม่ได้สำคัญเท่าบุญบ่อยๆ บุญเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำบ่อยๆ ก็อาจจะสำคัญกว่าบุญใหญ่ๆ ที่นานๆ ทำที ตั้งใจอธิษฐาน กล่าวคำถวายสิ่งใดๆ ที่โยมกำลังจะไปทำ ไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กเงินน้อย ข้าวเล็กข้าวน้อย กับข้าวถุงเล็กถุงน้อย การให้อภัยเล็กๆ น้อยๆ การให้ความเมตตานิดๆ หน่อยๆ หรือว่าการทำบุญใดๆ ที่ปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรา ตั้งใจอธิษฐาน ด้วยความพร้อมเพรียงกัน และแยกย้ายกันไปทำนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และสิ่งต่างๆ ที่ละความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราของเรา ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ตัดจิตตัดใจ ไม่เป็นของข้าพเจ้าอีกต่อไป ขอบูชาด้วยใจ ตั้งใจละทิฏฐิมานะ ละอัตตาตัวตน ขอน้อมถวาย เพื่อการฝึกตัดใจ เพื่อจบสิ้นความรู้สึกว่ามีของเรา ข้าพเจ้าจบหัวจบเกล้า และขอจบจิตจบใจ ตัดอกตัดใจ เพื่อความเบาของชีวิต เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เราได้ฝึกจิตของเราด้วยการตัดความรู้สึกว่านู่นนี่นั่นเป็นของเรา จริงๆ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นของเราตั้งแต่แรก แต่เมื่อเราไปยึดไว้ถือไว้มันเนิ่นนาน หลายกัปหลายกัลป์ ก็ยังเป็นยางเหนียวอยู่ในใจ ก็ขอให้วันพระทุกวันพระจงเป็นวันพระของการฝึกตัดใจ ตัดอารมณ์ ตัดกิเลส ตัดความรู้สึกที่ไม่ดี ที่เป็นอกุศลนะ ฝึกจิตของตนให้มีกุศลจิตอยู่เสมอๆ นะ จึงขออนุโมทนาบุญในวันพระวันนี้ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง